ครับสวัสดีนะครับสำหรับนักศึกษาระดับปวส.1 นะครับ ก็ วันนี้นะครับก็มี INTRODUCTION นะครับที่ เกี่ยวข้องกับวิชาที่จะเรียนนะครับก็คือ วิชาเขียนแบบเมคคาทรอนิกส์ด้วยคอมพิวเตอร์นะครับหรือ โปรแกรมที่ใช้ในการเขียนก็คือ SolidWorks 2015 นะครับก็ จะเป็นวิชาที่สามารถใช้ในการเขียนแบบเครื่องกลนะครับแล้วก็ จะมีในส่วนของการเขียนแบบไฟฟ้าและอิเล็กทรอนิกส์ด้วยนะครับแล้วก็เราจะเน้นในส่วนของการเขียนแบบ เครื่องกลนะครับด้วยโปรแกรม SolidWorks นะครับ รหัสวิชาก็เป็น 310121001 นะครับ วิชานี้ก็ครูนะครับครูแสงสุริยาสมเกตนะครับเป็น ครูผู้สอนนั่นเองนะครับ ทีนี้มาดูในส่วนของ รายวิชานะครับที่ เป็นหลักสูตรนะครับอธิบายรายวิชานะครับก็ ในการเขียนเป็นภาษาอังกฤษนะครับวิชานี้ก็จะชื่อว่า Mechatronics Drawing with Computer นะครับ หรือเขียนแบบ Mechatronics ด้วยคอมพิวเตอร์นะครับ ทฤษฎี 1 คาบปฏิบัติ 4 คาบนะครับ หน่วยกิต 3 หน่วยกิตนะครับ1 4 3 นะครับ ก็สำหรับนักศึกษาใหม่ที่เข้ามานะครับอาจจะยังไม่ทราบว่าตัวเลขเหล่านี้คืออะไรนะครับก็จะเป็นตัวเลขแสดงทฤษฎี 1 นะครับ ตัวที่ 2 เป็น จำนวนคาบของวิชาปฏิบัติ นะครับ4แล้วก็มีหน่วยกิตนะครับก็คือ3นะครับก็จะเรียนทั้งหมดอยู่ 5 คาบด้วยกันนะครับ แบ่งทฤษฎีเป็น 1 คาบปฏิบัติ 4 คาบแล้วก็หน่วยกิตของวิชานี้ก็คือ 3 หน่วยกิตนะครับ จุดประสงค์รายวิชาของวิชานี้นะครับก็ เพื่อให้นะครับนักศึกษาเนี่ยนะครับอันที่ 1 เลยนะครับเข้าใจหลักการของการอ่านแบบนะครับ ด้านของไฟฟ้าอิเล็กทรอนิกส์แล้วก็เรื่องของชิ้นส่วนเครื่องกลนะครับอันนี้เราเน้นในส่วนของการดูของชิ้นในส่วนของชิ้นส่วนเครื่องกลนะครับอ่านแบบเป็น ไฟฟ้าอิเล็กทรอนิกส์นี่ก็ สามารถอ่านได้ด้วยนะครับอ่านแบบไฟฟ้าอ่านแบบอ่านวงจรอิเล็กทรอนิกส์นะครับ อันนี้ก็คือต้องเข้าใจนะครับ หลักการของการอ่านว่าอ่านยังไง นะครับอันที่2ก็คือเขียนแบบนะครับ ในส่วนของวงจรไฟฟ้านะครับวงจรอิเล็กทรอนิกส์ แล้วก็ ชิ้นส่วนเครื่องกลนะครับสามส่วนด้วยกันนะครับด้วยคอมพิวเตอร์นะครับก็จะมีโปรแกรมในการเขียน นะครับ เขียนยังไงให้เป็นรูปของ3มิตินะครับเป็นรูปของชิ้นส่วนเครื่องกลนะครับ สามารถที่จะเขียนแบบออกมาได้นะครับ อันที่3ก็คือสามารถที่จะออกแบบลายวงจรพิมพ์นะครับด้วยคอมพิวเตอร์อันนี้ก็จะเป็นการออกแบบลายปริ้น นะครับลายแบบลายวงจร เพื่อจะไปทำเป็นแผงวงจรอิเล็กทรอนิกส์นะครับ นะสามารถทำได้โดยใช้คอมพิวเตอร์นะครับ แล้วก็เรื่องของ attitude เรื่องของกิจนิสัยการปฏิบัติงานต่างๆนะครับ ก็จะมีอยู่ทุกๆวิชานะครับ ก็คือเรื่องของความละเอียดรอบคอบ ความเป็นระเบียบวินัยนะครับ แล้วก็สุดท้ายเรื่องของความรับผิดชอบอันนี้สำคัญนะครับ ก็จุดประสงค์วิชานี้ก็จะมีหลักๆอยู่ประมาณ 4 ข้อด้วยกันนะครับ ทีนี้มาดูสมรรถนะของรายวิชานี้นะครับ ว่ารายวิชานี้เนี่ย เราจะเน้นอะไรบ้างนะครับ อันที่หนึ่งก็คือ สามารถแสดงความรู้เกี่ยวกับการอ่านแบบนะครับ ด้านของไฟฟ้าด้านของอิเล็กทรอนิกส์ แล้วก็ในเรื่องของชิ้นส่วนเครื่องกลนะครับ สามารถอ่าน part ขนาดได้นะครับ อันที่2ก็คือเขียนแบบวงจรไฟฟ้าและเขียนแบบอิเล็กทรอนิกส์ และเขียนแบบชิ้นส่วนของเครื่องกลได้ ในความหมายก็คือสามารถเขียนออกมานะครับในรูปแบบของไฟฟ้าวงจรไฟฟ้า ในรูปแบบของวงจรอิเล็กทรอนิกส์ แล้วก็ในรูปแบบของชิ้นส่วนเครื่องกลหรือ part นั่นเองนะครับ เราสามารถเขียนได้ออกมานะครับเป็นรูปเป็นชิ้นเป็นชิ้นงานชิ้นงานได้ แล้วก็อันที่3สุดท้ายก็คือสามารถออกแบบลายวงจรพิมพ์ได้ด้วยตัวเองนะครับด้วยคอมพิวเตอร์ ซึ่งอันเนี้ยนะครับมันก็จะมีโปรแกรมสำเร็จรูปที่มีใช้งานในปัจจุบันเยอะนะครับเยอะเลยนะครับที่เราสามารถเอามาประยุกต์ใช้ในการเขียนแบบ วงจรอิเล็กทรอนิกส์แล้วก็เขียน ชิ้นส่วนเครื่องกล ซึ่งในส่วนของชิ้นส่วนเครื่องกลเนี่ยส่วนใหญ่เขาจะใช้โปรแกรม SolidWorks นะครับ แล้วก็ในส่วนของ วงจรอิเล็กทรอนิกส์และวงจรไฟฟ้าเนี่ยก็จะมีหลายโปรแกรมนะเช่นโปรแกรม Protel นะครับ PCB Wizard นะครับมีเยอะแยะเลยนะครับมีเยอะแยะเลยนะครับอันนี้ก็จะเป็นสมรรถนะรายวิชาที่พวกเราจะต้องมีนะครับ หลังจากเรียนจบวิชานี้แล้ว ทีนี้มาดูสุดท้ายเลยครับคำอธิบายรายวิชานะครับวันนี้ก็จะเป็นการ ละเอียดออกมานิดนึงว่าเราจะเรียนเกี่ยวกับด้านใดบ้างนะครับ ก็ เขาบอกว่าศึกษาและปฏิบัติเกี่ยวกับการอ่านแบบนะเขียนวงจรไฟฟ้าอิเล็กทรอนิกส์และชิ้นส่วนเครื่องกลนะครับ เช่นนะครับเขียน block diagram ได้นะ เขียน schematic diagram ได้นะครับ เขียน single line diagram นะครับ เขียน wiring diagram เขียน pictorial diagram นะ สามารถเขียนวงจรพิมพ์ขึ้นมาได้นะครับ หรือ line print นั่นเองนะครับ รวมไปถึงนะครับ สามารถเขียนชิ้นส่วนเครื่องจักรกลนะครับ ตั้งแต่ 2 มิติจนถึง 3 มิติได้ และสามารถกำหนดขนาด โดยใช้ตัวอักษรสัญลักษณ์ต่างๆ เขียนภาพประกอบออกมา เป็นการเขียนแบบภาพแยกชิ้นนะครับ โดยใช้โปรแกรมคอมพิวเตอร์ช่วยก็คือ SolidWorks นะครับนั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย ในส่วนของ Mechatronics ของเราเนี่ยก็จะสามารถที่จะเขียนแบบได้ทั้งวงจรไฟฟ้านะครับ วงจรอิเล็กทรอนิกส์แล้วก็เขียน part ชิ้นส่วนเครื่องกลที่เป็นอยู่ในรูปของ 2 มิติ แล้วก็ 3 มิติได้ด้วยนะครับ อันนี้ เป็นภาพรวมของวิชานี้นะครับ ว่า จะเรียนเกี่ยวกับด้านใดบ้างนะครับ ทีนี้มาดูเกณฑ์การให้คะแนนนะครับของครูก็ จะแบ่งคะแนนออกเป็นส่วนๆนะครับโดยที่100คะแนนเนี่ยนะครับณตอนนี้เนี่ย <coughs> นะครับ ตอนนี้100คะแนนอยู่ที่พวกเรานะครับ ทีนี้100คะแนนเนี่ยมันจะมีเหลือกี่คะแนนอยู่ที่พวกเรา ตามเกณฑ์เหล่านี้นะครับก็คือจิตพิสัยแหละเรา ครูให้เราไปเลย20คะแนนนะครับเต็มๆไปเลยนะครับในตอนต้นเทอม นะครับซึ่ง20คะแนนนี้เนี่ยมันจะลดลงมากน้อยแค่ไหนก็อยู่กับพวกเราว่าพวกเรามาเรียนตรงเวลาไหมสายไหมขาดเรียนไหมนะครับ คะแนนงานก็คือคะแนนใบงานนะครับที่ครูจะให้หรือจ็อบนะครับที่เราจะให้ที่ครูจะให้พวกเราทำเนี่ย นะครับมัน มีเยอะมีกี่ใบงานแล้วก็แต่ละใบงานเราทำแล้วเนี่ยนะครับเราส่งงานไหมนะครับ40คะแนนเราแยกย่อยมาเป็น ภาคของการเขียนแบบนะครับก็คือส่งงานมาเป็นเขียนแบบครูจะมีแบบงานให้ นะครับแล้วก็ส่งแบบมาเป็นคะแนนให้แต่ละใบงานแต่ละแบบนะครับ25คะแนน หลังจาก ที่เขียนส่งงานแล้วปุ๊บก็จะมีการสอบเขียนนะครับ โดยเฉพาะการเขียนแบบของโปรแกรม SolidWorks เนี่ยซึ่งจะต้องใช้คำสั่งในการเขียนนะครับก็อาจต้องมีการสอบเขียนนะครับรายบุคคลนะครับเพราะนั้นก็อีก15คะแนนรวมเป็น40คะแนนนะครับทั้งหมดนี้เพราะนั้นงานตรงนี้เนี่ยก็จะมีคะแนนสูงสุดอยู่ที่ 40% หรือ40คะแนนนั่นเองนะครับ แล้วก็ พอถึงสัปดาห์ที่9ก็จะมีการสอบปลายภาคเอ้ยโทษทีครับสอบกลางภาคนะครับ20คะแนน นะครับ แล้วก็อีกไปอีก8อีก9สัปดาห์ก็จะเป็นสัปดาห์ที่17หรือ18เนี่ยก็จะสอบปลายภาคอีก20คะแนน นะซึ่งทั้งหมดก็รวมกันแล้วก็100คะแนนนะครับก็ ถ้าใครที่ขยันนะครับก็เก็บคะแนนงาน40คะแนนให้เยอะที่สุดนะครับ แล้วก็ทีพิสัยให้ได้เต็มจะแล้วก็ได้60ละที่เหลือก็ลุ้นเอาปลายภาคกับกลางภาคแค่นั้นเองนะครับ ก็ไม่มีอะไรมากมายนะครับอันนี้ก็จะเป็นเกณฑ์การให้คะแนนนะครับของวิชานี้นะครับ ทีนี้มาดูในส่วนของตัวอย่างของการเขียนแบบนะครับชิ้นส่วนเครื่องกลนะครับก็จะเป็นแบบนี้นะครับขึ้นรูปเป็นรูป3มิตินะครับซึ่งก่อนขึ้นรูปเราก็ต้องทำเป็นแบบ2มิติก่อนนะครับแบบนี้2มิติ อันนี้แบบนี้3มิตินะครับซึ่งจะมีวิธีการเขียนอยู่ว่าใช้คำสั่งอะไรในการเขียนให้เป็น3มิติ แบบนี้นะครับก็คือมีความนูนออกมาอย่างนี้ เห็นไหมครับอันนี้ก็จะเหมือนกันนี่คือจาก2มิตินะเป็น3มิติขึ้นมานะครับโดยการกำหนดขนาดตามแบบซึ่งเราอ่านต้องอ่านได้นะครับต้องอ่านแบบเป็นก่อนแล้วก็แกะแบบออกมาแล้วก็มาเขียนในโปรแกรมนะครับ SolidWorks นะมันก็สามารถขึ้นรูปมาเป็นแบบนี้ได้ นะครับ ส่วนอันนี้ก็เป็นการเขียนแบบไฟฟ้าและอิเล็กทรอนิกส์นะครับก็จะต้องรู้สัญลักษณ์แบตเตอรี่เซลล์ไฟฟ้าสวิตช์ ตัวต้านทานแอมมิเตอร์อะไรพวกนี้นะครับก็ต้องเอาสัญลักษณ์เหล่านี้ไปเขียนแบบนะครับซึ่งแบบเนี้ยมันจะเป็นแบบนะครับที่เขาใช้ในการ โรงงานอุตสาหกรรมบางทีในตัวของ part ของไฟฟ้าเนี่ย ก็จะมีแบบนะครับลายนะครับเห็นไหมครับจะมี ลักษณะของการเขียนนะครับเป็นลายไดอะแกรมนะครับที่จะเวลาเครื่องจักรทำงานเนี่ยเรามาดูว่าลายไหนเป็นเครื่องจักรตัวที่ไหนตัวที่1ตัวที่2ตัวที่3อะไรอย่างเงี้ยเวลาเกิดปัญหาจะได้ดูแบบเป็นนะครับเวลาอ่านลายแบบเป็นนะครับก็จะทำให้สามารถตรวจซ่อมแล้วก็ดูแลรักษาเครื่องจักรได้นะครับอันนี้ก็จะเป็น ภาพรวมของการเขียนแบบไฟฟ้าและอิเล็กทรอนิกส์นะครับรวมถึงการอ่านแบบ นะครับการวิเคราะห์การดูต่างๆได้นะครับอันนี้ก็จะเป็น ภาพรวมนะครับที่วันนี้ครูก็จะมาพูดคุยกับพวกเรานะครับว่าเราได้เห็นภาพรวมทั้งหมดไม่ว่าจะเป็นหลักสูตรรายวิชาจุดประสงค์สมรรถนะ รวมไปถึงที่สำคัญทีเดียวก็คือการวัดผลก็คือเรื่องของเกณฑ์การให้คะแนนนะครับเพราะฉะนั้นก็ เห็นแล้วก็นะครับลองดูว่าเราจะได้คะแนน อยากได้คะแนนตรงไหนก็นะครับทำคะแนนตรงไหนให้ดีนะครับโอเคครับงั้นก็คงจะมี ไว้แค่นี้นะครับในคลิปนี้ก็เดี๋ยวเจอกันในห้องเรียนครับ โอเคครับ